โรงเรียนสหศาตร์ศึกษา เป็นโรงเรียนที่มีชาติพันธุ์หลากหลาย มีจำนวนนักเรียนที่ค่อนข้างเยอะ และชนเผ่าลาหู่ก็เป็นส่วนหนึ่งในชาติพันธุ์นั้น ชาวลาหู่มีอีกชื่อเรียกว่าชาวมูเซอ ซึ่งแปลว่านักล่า โดยส่วนใหญ่พวกเขาอาศัยอยู่ในตอนเหนือของประเทศไทย และมีการแบ่งเผ่าออกเป็นกลุ่มย่อยอีก ชาวลาหู่นิยมตั้งถิ่นฐานห่างจากถนนและชุมชน เพราะต้องการสืบสานวิถีการดำเนินชีวิตแบบดั้งเดิม เมนูพิเศษของชาวลาหู่คือ สาจ๊อย หรือเนื้อห่อ ชาวลาหู่ส่วนใหญ่ใส่เสื้อสีดำ เสื้อผ้ามีการประดับด้วยลวดลายสวยงามและซับซ้อน เช่น ลายแม่สื่อที่มีความหมายคล้ายคลึงกับคำว่าดวงตา ชาวลาหู่เชื่อว่าลายแม่สื่อนั้นเปรียบเสมือนดวงตาที่คอยชี้นำไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น ประเพณีสำคัญของชาวลาหู่คือ ประเพณีฉลองปีใหม่ จะจัดช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม ไม่ระบุเวลาแน่นอน แต่จะเลือกเวลาที่สมาชิกส่วนใหญ่อยู่กันพร้อมหน้าและเสร็จสิ้นภารกิจกับการทำไร่ทำนา ชาวลาหู่เป็นชาติพันธุ์ที่มีความรักอิสระ มีความหลากหลายเป็นอย่างมาก มีจำนวนประชากรประมาณ 60,000 คนอาศัยอยู่ในประเทศไทย ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 ชาวลาหู่ก็ได้มีการรวมตัวเข้ากับคนในประเทศที่ตัวเองอาศัยอยู่มากขึ้น
Taking me back.